กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ อาต๋อง รวยสล็อตเช่นเดิมนะผู้ชมนะวันนี้เรามาลุยกันที่ เกมค็อกเทลนั่นเองนะผู้ชมนะเปลี่ยนเกมบ้างนะผู้ชมนะก็อยู่กันที่อ่าสาวคาวบอยเยอะเกินไปแล้วก็ขอลุยกันที่ค็อกเทลกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะผู้ชมนะด้วยงบ สิบเค นะครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเลยดูทุกคนเล่นตามเด้อมาจัดเลย สิบเค ไม่รู้ว่าจะโอเคแค่ไหนนะ เกลือเกลือไม่เกลือไม่รู้นะครับแต่ขอให้ประสบไว้ก่อนลูกปะ สิบรอบ เป็นหนึ่งร้อย เกลือเท่าไหร่ไม่รู้นะผู้ชมแต่ขอให้แบบออกมาในแนวเออสองพัน สวย scatter มาลูก scatter ของฟรีมา bet ร้อยลูกจะได้ไม่ต้องซื้อ take เดียวอาจจบได้เลยนะ ถ้าออกในทรงเนี้ย โอ้ยหมื่นห้า เอ้ยจอดไหนวะน่า วันนี้ซื้อเป็นสองร้อยเดี๋ยวผมซื้อเป็นสองร้อยเลยเดี๋ยวผมซื้อเป็นสองร้อยเดี๋ยวดูเลย โอ้ ฟาก โอ้ยอุ้ยไหลนอกไหลนอกโคตรดีตั้งแต่ผมทำคลิปมาไหลนอกคือห่างหายไปนานมากเลยนะผู้ชมนะไม่มาแบบนี้นานจัดเลยนะ หมื่นห้าเลยอ่ะ กูซื้อเลย bet ร้อยไม่เอาละ bet สองร้อยไปเลยลูกมานี่ ไม้พ่อตีซะดีๆลูก ถ้าไม้นี้ได้กำไรอีกผมหยุดเลยนะผมหยุดเลยนะผู้ชมนะคือจะไม่ดันต่อแล้วนะ ถ้าไม้นี้ได้กำไรนะครับ อุ้ยตัวถูกจังอะ พันสี่ ค็อกเทลสวย มาอีกเท่าไหร่พันแปดโอเค คือมันต้องลุ้นให้ได้อ่ะผู้ชม โอ้อย่าบอกนะไม่เอาอีกลูก หรือว่าผมแม่งควรไหลนอกดีวะผู้ชมแม่งคือไหลนอกคือเมื่อกี้กูตกใจเลยช็อตเมื่อกี้เนี่ย เชื่อมาได้ไงหมื่นห้า สองพันโอ้ขาดทุนนะเนี่ยโอ้ขาดทุนโอ้เก้าพันเลยเหรอลูกโอ้ มึงเกินไปแล้ว อู้ล้าง bet ตอนนี้ก็ยังได้กำไรอยู่หกพันนะแต่ผมจะล้าง bet ลองไปต่อนะเผื่อได้นะผู้ชมนะ สิบรอบดูผู้ชม ถ้าได้อีกก็คือจบภายในสี่สี่สามนาทีได้เลยนะคลิปเนี้ย ของฟรีมาลูกโอเคมา bet ร้อยของฟรีครับมา คือได้กำไรหกพันแล้วอะจริงๆแม่งได้ต้องหมื่นกว่าแล้วผู้ชมผมน่าจะหยุดนะฮะ เฮ้ยเสียดายเสียดายจริงๆช็อตเนี้ย โอ้ตัวถูก มาทำเพื่ออะไรเนี่ยถูกที่สุดแล้ว อุ้ยแต่ scatter ไม่ได้คือถ้าไม่ไม่ได้ไม้นี้คือผมจะหยุดเลยนะผู้ชมนะ คือได้กำไรแล้วอะเจ็ดพันนะจะอยู่อย่างนี้จริงๆผมได้ต้องหมื่นห้าอะไรวะผู้ชม เฮียเอ้ยไม่น่าไปซื้อ bet สองร้อยเลย น่าจะค่อยๆเล่นนะเมื่อกี้เนี่ยใจร้อนไปหน่อยนะผู้ชมนะ โอ้ยใจร้อนไปหน่อย โอ้ก็ไม่เป็นไรนะผู้ชมนะก็คือยังถือว่ายังได้อยู่แต่จะลองไปอีกให้มันครบสิบรอบเนี่ยแหละ เพื่อฟุกมาอีกนะผู้ชมนะ สวยโอ้ยไหลดียัง แตกต่อแน่นอนนะ มาดิ คูณยี่สิบสองเก้าพันมาดิหมื่นสองมาดิมา แก้วเหล้าไหมแก้วเหล้าแถวแรกแก้วเหล้ามา โอ้โหแก้วเหล้าไม่เข้านะมึงนะ มาดิยี่กำไรสองพันไอ้สองยี่สิบเคอ่ะยี่สิบเอ็ดเคมาดิ จบพอผมไม่ดันต่อแล้วผู้ชมคือจบเลยไม่ซื้อไม่อะไรต่อแล้วเช่นไหลนอกคือเราไม่ได้ทำกันนานจัดเลยนะไหลนอกอ่ะคือแทบไม่มาเลยผู้ชม ยังเหลือไอ้ตัวไหลนอกอ่ะ <laughs> ไอ้ตัวสาวคาร์บอยนะเดี๋ยวมึงเจอกูได้ถ้าไหลนอกอย่างเงี้ยมา โอ้ยมาดิ โอ้ก็ถือว่าได้มาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดเค เลยนะผู้ชมนะคลิปนี้นะคือ scatter ซื้อไม่มีเข้าครับแต่ไหลนอกคือแม่งแบบมาจัดนะผู้ชมนะต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมเราก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามเด้อสำหรับเรื่องมาชมช่องของอาต๋อง รวยสล็อตใหม่นะผู้ชมนะก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ